ขอได้ไหมอ่าซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อนขอได้ไหมขอได้ไหมเนี่ยฮะปูนเนี่ยไม่ให้
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับไม่ให้ครับ
จานจานคุยกันดีๆก่อนคุยกันดีๆก่อนเดี๋ยวพึ่ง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 อย่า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  อันนี้แก๊งอะไรอาจารย์เอเลี่ยนเหรอ
เอเลือนเอเลือนรู้จักว่าเอเลือน
เอเลี่ยน
เอเลือนด้วย
ไม่มีเอเลี่ยนมีแต่เอเลี่ยน
ไปไปตีมากี่กี่ที่แล้วเนี่ย
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
นี่ตีที่ที่แรกแล้วไหม
แมวแมวแมว แมวเสียตังค์ โอเคผมไปผมไปผมไป
อีกกี่นาทีไม่ได้ตรงนี้เลย
โอ้ดีนะ
ไอ้ติงมาทำอะไรปีกเนี่ย
เฮ้ยจบได้แล้ว
จบได้จบได้จบได้
จบเลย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 
จบไม่ติดอ่ะ
ตื่น
ตื่นมาพรุ่งนี้มึงหาน้ำมะนาวกินกันด้วยนะ
ไอ้จะไม่กิน
ตีแล้ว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 
ไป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 
เอเลี่ยนเราเร็ว
เอเลี่ยนปีกสดใส พร้อมใส่หน้าคุณเอาไหมล่ะ
ไอ้
ตายไหมตายไหม
ไอ้ม่วงขับรถไงวะ ดีดี
อ้าวอาจารย์แดงนี่หว่า
อาจารย์แดงเลยวะ
จำดีจำผมได้หัวขาวมีอยู่คนเดียว
หัวขาวไม่มีหลายคนไม่มีคนเดียว
หัวขาวมีหลายคนไอ้ควายเอ้ยแต่รถมีคันเดียว
เอ้ยไม่เอ้ย
ไปสักที ไอ้เหี้ยใครขับเนี่ย
ไอ้ขับวะ
ไอ้เขียวไอ้เขียว
ไอ้ไปไหน
อ๋อบีบแต่เรียกด้วยเป็นไงล่ะสตีนมาแน่นอนมึงไงเพนก็ไม่มีควาย
ไม่ให้เลยพูดเลยด้วยเหี้ย
บวกแม่งเลยดิบวกแม่งเลยดิ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวชี้ทีเดียวก็จบ
เออเออไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่รู้หรอกเราเป็นใครอ่ะ
เออไม่รู้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ครับ ออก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 
ออกไปออกไปออกไป
จะแดงจบจะแดงเบาๆใจเย็นใจเย็นเพื่อนกันเออจะแดงใจเย็น
ออกออกออกเลยออกเลย
จกอยู่จะแดงเห็นปะเนี่ยมูดอยู่เนี่ย
อาจารย์แดงอยู่ไหนไม่มีไม่มีที่นี่ไม่มีอาจารย์แดง
รถรถขาดนี้ฮัลโหล
ไหนขโมยมา
เอาแล้วน้องสาวคนนี้
เอ้า
แล้วแต่น้องสาวคนนี้เนี่ยเหลือ
อีหนูเอ็งช่วยไปนะอีหนู
ไปไปไปเราไม่เรียก
ขับตามไหมขับตามไหมกลัวสักคันแหละกลัวสักคันแหละต้องไปตึกปูนอ่ะ
ไปไปไป
วนใหม่เลยวนเลยตึกลุกตึกลุกเอ้ย
โอ้ยขับรถอย่างนี้สวนเลยนะเนี่ย
ไอ้น้องมันมาขับรถกันเลยอย่างนี้ล่ะ
โอเคถือว่ายังมีคำขอโทษนะปล่อยไป เฮ้ยแค่ขับรถเลยกูเหลือครึ่งเดียวแล้วเนี่ย
ไอ้มีคนมีคน
มีคนจริงมีคนจริง
ออกไป
ผมไม่ได้มาจกนะ
เดินมาจกได้ยังไงอะทำไมไม่เอารถมา
ผมไม่ได้มาจก
แล้วมาทำอะไร
ผมขึ้นมาถ่ายรูปเล่นนะ
ทำไมต้องมาขึ้นตึกนี้ด้วยอะ
ไอ้นี่มันตึกปูนนะน้องชาย
ผมไม่รู้เพราะผมไม่มีบัตรงานดำเลยนะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ไหนไปยืนจกให้ดูหน่อยดิ
ผมจกไม่ได้
ทำไมจกไม่ได้อะ
ผมไม่มีบัตรไง
ไม่มีบัตรอะไร
บัตรงานดำไงผมไม่มี
ทำไมถึงไม่มี
ก็ผมไม่ได้ทำ
อ่ะใช่หรือเปล่าโกหกปะเนี่ย
ใช่ ของจริง
มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
ไปไปไป ตึกนี้มันตึกอันตราย
เดี๋ยวกูแอบก่อนเดี๋ยวกูแอบ
มีคนขึ้น
มันมีคนขึ้นคนนึงดิอยู่พี่มาคนนึง
อยู่ไอ้เขียวไอ้เขียว ไอ้เขียวไปไปล่อตีนไอ้เขียวไปล่อตีนไว้
ได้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  ไม่คันนี้เข้าให้
ทำไมกูรู้สึกมันลากตำรวจขึ้นมาวะ
กูก็ได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกันนะเพื่อน
เอ้ามันโดนแล้ว
ได้เปล่ามีตังค์แค่เนี้ยช่วงนี้ปูนค้าขายไม่ออกตำรวจก็จับเก่งเหลือเกิน
อ่า ต่อให้เหลือร้อยห้าสิบได้ไหม
ได้
คนละครึ่ง
ไอ้ม่วงจ่ายไปสี่คน
ใจอยู่ มาทำไรวัยรุ่น เฮ้ยบังเลือดไม่ได้นะ
รถมันแรงนะ
คุณคะ
คนนี้ก็บังรถผมอ่ะ
ไอ้ไอ้สองคนนี้อีกแล้ว
ใจเย็นครับพี่ชาย
อันนั้น อันนั้นมันคือป๊อกกี้เลยนะ
ครับผม
รู้จักไหมไม้เชื่อมช็อกโกแลต
จานแดงลาดเลยลาดเลยจานแดงลาดเลยเดี๋ยวเปิดได้จานแดงลาดเลย
เฮ้ย อยากอยากชิมด้วยดิ หยอกหยอกหยอกใจเย็นครับพี่ชายทั้งหลาย อันนี้มาจากดาวดาวแม็กปะเนี่ยฮะ
จานลาดเลย
เฮ้ยอย่าทำนะ
จานลาดเลยจานจานลาดเลยลาดเลยเดี๋ยวปืน
อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าลากไอ้เหี้ย
จานลาด ลาด
ขอบคุณครับ ตาแดงไอ้เต๋ตาแดงเอ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องซ่อมรถให้ไหม
ไม่พังไม่พังไม่พัง เขาด้วย
ขอสักอันได้ไหมครับ
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับไม่ให้อยากเอาก็ลงมาเล่นครับไม่ให้ครับ
เล่นเล่นสองสองได้ไหมอะ
ไม่ได้ครับมากันสี่คนต้องเล่นสี่ครับสี่สองครับสี่สอง
ไม่เล่นอยู่แล้วครับไม่เล่นอยู่แล้ว
สี่สองแต่เข้าคนละคนได้ครับเข้าทีละคนได้ครับ
โอ้ไม่มีหรอกสัจจะ แต่งชุดมาก็ไม่ใช่แล้ว
ไอ้ แก๊งเอเลือนก็มีสัจจานะ
เอ๊ะเอาอะไรมาวัดเอาอะไรวัดสัจจะ
จะขึ้นชื่อว่าเลือน จะไม่ใช่คนไม่ดีนะ
ไป สองสองคนสองคนแรกไปก่อนเลย
อ้าวป้ามาลงมาเลยเดี๋ยวยืนรอบนรถเนี่ยเดี๋ยวส่งไอ้เขียวไป
แน่ จะเหลี่ยมแน่
เดี๋ยวเราเหลี่ยมเราเราลุมมันเลยเดี๋ยวพอมันลงมาเราลุมมันเลย
ลงมาเร็วอ่ะเดี๋ยวยืนตรง
เอาเลยเอาเลยสองคนนั่นน่ะสองคนข้างล่างเอาเลย
อ่ะแน่ใจแน่อ่ะ
ลงก็ตีแม่งเลยลงก็ตีแม่งเลย
เดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวเล่นก่อน
ไอ้แม่งตีแม่งเลยลงตีแม่งเลย เดี๋ยวเราลุมมันนะเดี๋ยวลุมมันแต่เราเสียเปรียบ
อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้มเล่นเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวไป
แต่เราเรามีสัจจะ
ไปไปท้ามันลงมาอีกคนนึงอีกคนนึงอะท้ามันลงมาเออเอามันลงมาเอาลงมา
แล้วแล้วพวกมึงอะไรวะ
เอ้ยยาวแล้วจบเลย กูจบแล้ว
ขอรีขอรีเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักเพลงก่อนนึง
เรียกมันลงมา
เออบอกมันบอกไอเลือนก็มีสัจจะนะลงมาลงมา บอกมันลงมาเออไอเลือนก็มีสัจจะ
เอาเลยต่อเลย
อะไรอะมาเปล่าอะไอ้ไอ้ไอเลือนยังไงอะเออ
ลงเลย ลุมเลยลุมเลยลุมเลย
เออเจอตัวตึงพระนครตัวตึงพระนคร
เอากันได้ป่ะ เออเออ โดนไม้ต่อให้วันนี้
เออไอ้ไปไอ้ไปกันไปต่อ
พัก
เชื่อเออ
เราคือเอเลี่ยน บอกไอ้ลวดไอ้ลวดมันไปแค่ไหนวะ
โอ้ยแกไม่ได้ยินเสียงแต่ละคันคอที่หมายเลย
ไปไปไป โอ้ยมึงจะไปไหน
ไปตายหน้า คนเยอะคนเยอะเทมเลนตก
กูไม่เห็นสักคนเลยเฮีย มันตีกันไปแล้วตรงนี้มันจบกันไปแล้ว
เฝ้าไหมเราจะเฝ้าไหม
เออ ไม่เฝ้าไม่เฝ้าเราขับเลยเราขับวนไป
ได้เลยได้เลย
เราต้องวนเราต้องวน
ไปตรงเลขแปดไปตรงเลขแปด กองดินกองทราย
ไปกองทรายไปกองทราย
ไม่ได้ขับเองดิไอเดี๋ยวกูขับเองลงรถ
ไอ้รถใครอ่ะ
ตายระวัง
พวกแสบ
ไอ้พวกแสบพวกแสบ
จะไปเล่นกระแสปะล่ะกูถอยเลยกูถอยเลย
อยากเล่นอยากเล่น
นี่มันสดจังวะมันทำมันขี่รถทำงานคนเดียว
เขาไม่ได้บัฟเราที่เปล่า
ไม่ใช่เรามากันสี่คนสี่ตัวเราไม่ได้มาคนเดียว
ไอพี่เบียดเกม กูบัฟเลยกูบัฟเลย
อ้
าววัยรุ่นโจกจะตาหรือบอมลิขิตเนี่ย
ขอได้ไหมครับ
อันนี้ตีปูหรือเก็บสวยวัยรุ่น
ก็ไม่มีตลาด
เขาวอแล้วเขาวอแล้วมันเลย เขาวอแล้วเขาวอแล้ว
หน่อยได้ไหมครับลองหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ออก
ไม่ออกครับไปลุย
เอเลี่ยนมันจะเอาเอเลี่ยนมันจะเอามาหน่อยดิมาหน่อยดิ
ทุบแล้วไม่ใช่เหรอ
รถด้วย
เอาแล้วเอาเลยเลยมามามา
เอ้ยเดี๋ยวถามเขาก่อนถามเขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนกี่คนเดี๋ยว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 ถามก่อนกี่คนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน
ไงนะ
คน
คนในรถที่เขียวป่ะผู้หญิงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ก็พวกเองไม่ใส่สูทอ่ะน้องก็บอกพวกเองไม่
เอาคนนี้ไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยว
ก็เลยก็เลยไม่รู้ไงว่าคนไหนเล่นบ้าง
มาอีกคนนึงดิขาดอีกนึง
ปีเมื่อกี้มันขึ้นมันเกินตีไทยทำเป็นเก่ามากเดี๋ยวมึงได้จมตีนไงโถ่ไอ้หน้าอีก็พวกมึงหนีกันมาใส่เสื้อโจ๊กเกอร์มึงควรไปสีธัญญา
เว้ยวันบอเดินมาเนี่ยเพื่อจะฟาดมึงนี่มันโดนตีไทยเดี๋ยวกูจะตีด้วยไม้ละนาดแล้วกูจะตี
ตายหมดตายหมดเลยเลิกเพลงตาย
ตาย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  หมดแล้วหมดหมด เอามาไม่ทันแล้วเอามาไม่ทันแล้วตอนนี้จบไปแล้วจบไปแล้ว
พวกไหนพวกเนี่ย
ตอรี่จ แล้วครับจบแล้วผมชนะ
จบแล้วจบแล้วพี่ครับจบแล้วไปไปเฮ้ยเอาละ
เอเลี่ยนเนี่ยโอ้
เอเลี่ยนครับไม่ใช่เอเลี่ยน
อะไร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 ไดวอลเกอร์อะอะไร
ไปเปิดดาวีเนี่ยไอเลี่ยนเปิดดาวี
ฮะเราตีจริงกันไม่พอใช่ไหม
เขาได้คนหรือเปล่าวะเขาได้คน
เฮ้ยชัดเจน ชัดเจน
เอาลงมาเล่นดิไว้รุ่น
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้จบไปเลยเอ็งนี่ตอนนี้จบแล้วไม่ใช่
สภาอาวุธเยอะสภาอาวุธเยอะกลับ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 มากลับมาสภาสภาของใหญ่สภาของใหญ่กลับ
story จบแล้วไอ้หนุ่มเล่นอีกเหรอ
มาช้าไปเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันจบแล้ว story มันจบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าจกอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่จะจบพี่จบจบพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่ไม่จบพี่ไม่จบไม่จบเรามายืนดู
จบให้เอาไป
เรายืนแช่งมายืนแช่งมายืนมายืนแช่งมายืนแช่ง
อะไรเดี๋ยววัยรุ่น
ไม่ติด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 ฮัลโหลไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไปจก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 
เจอกันตีสองดีกว่าเจอกันตีสองดีกว่า
ได้ได้ได้ตีกันตีสองเจอกันตีสอง
ไปที่ไปกลับบ้าน
เฮ้ยจบยังอ่ะ
กูจบไม่ได้กูจบไม่โดนช่วยกูจบเร็ว
ไอ้กูก็จบไม่โดนกูจบ
ไปจบกองตายดิ
หวังกูเลยกูจบไม่โดน จบไม่เคยได้
ไอ้เหี้ยจบไม่โดน
ไอ้เหี้ยช่วยเร็ว
เฮ้ยแล้วน้องสาวคนนั้นเขายืนทำอะไรอ่ะ
เขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยว
เขายืนดูเหตุการณ์เหรอ
ไปไปเฮ้ยจะอุ้มมันจะไป ไปไป โอ้ยยากกูเสียวเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบตาย
เสียวเลยเมื่อกี้
มึงเป็นอะไรกัน
เฮ้ยผมได้ไปสามศพนะเมื่อกี้ก็แค่นั้นแหละ
กูตีมันกูแทงไปศพหนึ่ง
กูได้ผมแดงเมื่อกี้
เฮ้ย
สวยเปล่าเนี่ยผมตาสวยเปล่า
อะไรผมได้ของเมื่อกี้
กูเห็น
บัฟกันยับเลยเฮีย
กูเห็นจานอีโมอยู่เมื่อกี้
เออเมื่อกี้เห็นจานอีโมหนึ่งตัว
กูได้กูได้หัวแดงไปคนหนึ่งแล้วน้องหอมอีก
เราเป็นของจริงแค่นั้นแหละเราไม่อยากพูดเยอะ ไม่จะพูดเยอะพูดเยอะไม่เจ็บคอไม่เจ็บคอจริง
กูไม่นอนนั่นเลยเต็ม
โอ้ยเลยไม่เต็มเหลือครึ่งเดียว ไหนลองลอง ไม่ไม่เห็นหมออีกแล้วไม่เห็นใครในโรงพยาบาลเลย ไม่มองไงไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยน้องสาว
อะไรพี่ชาย
น้องส เสียงเป็นไรอ่ะ
แล้วเสียงพี่ชายเป็นไรอ่ะ
เสียงพี่ชายเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่ชายเป็นเอเลี่ยน
มาจากดาวไหนนี่
ดาวนาเม็ก
มาทำอะไรที่โลกนี่
มาจกปูน
ใส่ชุดเสด็จเลยตำรวจหาเจอนั่นน่ะ
พอที่ได้ข่าวว่าปูนที่นี่มันแซ่บหลายกันเลยมาจกดู
อร่อยนัวอร่อยหอกำปูนที่นี่ไปสร้างบ้านดีจริงเปล่า
หมวกด
จริงจริงจริงดีจริง
แดงแดง
พี่แดงสาแดงไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาปูนไปเก็บก่อนใจเปล่า
กูเหนื่อยแล้วเนี่ยกูเหนื่อยกับเสียงกูแล้วเนี่ย
กูเจ็บคอแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โห
โอ้ยตาย
กูหิวมา
ไม่โดนจอกูไม่โดน
จอกูดูเต็มเลย ไอ้ไอ้แดง
ไอ้แดงอย่ามาไอ้แดง
ยายายา
ไอ้แดง
ไปเรื่อยจริงๆขอโทษแทนไอ้แดงด้วยโอ้โหความอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อะไรดีวะ อะไรดี
ไปไปไปเลยหาเลยหาเลยได้หมดได้หมด
ตึกห้ากับตึกห้ากับตึกสิบเพิ่งจบไป
ไอ้เจิดไอ้เจิดไอ้เจิด
จะไปไหน
อุตสาหกรรมป่ะอุตสาหกรรม
ตึกกูแตกเปล่า
กูแตกนะครับ
เออไล่ไล่ไล่หาแถวนี้ก่อนก็ได้ไล่หาแถวนี้ก่อนก็ได้ นั่นไงมีรถมีรถมีรถ
เอาเอาเอา
เจอจานแดงเจอจานแดง
ไม่ใช่อาจารย์แดง
ไม่ใช่อาจารย์แดงแล้วลงด้วย
อะไม้ผัดหรือเปล่าไม้ผัดหรือเปล่า
เอาได้ได้ก็มาก็ลงมา
อีกแล้วเหรอไม่เข็ดเหรอ
ไอ้เดิมลุมแม่ง
มามามา
เล่นก่อน
สัจจะไม่มีในหมูโจ
ลุมแม่งเลยเดี๋ยว อย่าลุมนะ
ไม้ผัดไม้ผัดไม้ผัด เปล่า
ไปไป
ไปไปไปวัยรุ่นไป
ไอ้มันดูไม่ได้ตายยังวะลองดิ